นี่ค่ะนี่คือต้น ต้นม่วงมุดพันธุ์นะคะ ม่วงมุดพันธุ์นะคะคล้ายๆกับมะม่วงเลยแต่ไม่ใช่นะคะคล้ายๆกับมะม่วงแก้วลูกใหญ่ๆแต่ไม่ใช่นะคะ เป็นมะม่วงอ่า เป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นมะม่วงที่ผสมพันธุ์กับ อ่าม่วงมุดเนาะก็เลยออกมาลูกใหญ่แบบนี้นะคะทุกคนนี่ นะคะส่วนมากเขาจะเอาไว้กินสุกนะคะม่วงม่วงมุดพันธุ์นะคะก็เรียกม่วงมุดพันธุ์ค่ะทุกคน นะจ๊ะนี่ค่ะเป็นเยอะมาก ใบก็เหมือนกันนะคะใบก็หมูอ่าเหมือนม่วงมุดนะคะนี่ค่ะ คล้ายๆกับมะม่วงเลยค่ะทุกคนแต่ไม่ใช่นะคะ เป็นม่วงมุดพันธุ์นะคะผสม นะคะเขาผสมมาใหม่นะก็ได้ลูกใหญ่อย่างนี้นะคะ ส่วนมากเขาจะเอาไว้กินสุกนะคะเนื้อเยอะมาก คล้ายๆกับม่วงทองดำเลยเนาะทุกคน นะจ๊ะ นี่ เหมือนม่วงทองดำเลย นะเขาผสมพันธุ์ระหว่างมะม่วงกับ มะมุดนะคะนี่ค่ะ นี่ เป็นเยอะมากกินสุกอย่างเดียวอ่ะทุกคน ต้องสุกคาต้นนะคะ ต้องสุกคาต้นนะคะถึงจะกินได้ถ้าเอาลงเอาลงแบบมะม่วงแบบแก่ๆแล้วมาบ่มไม่ได้นะคะเน่าหมดค่ะ นี่จ้ะ นะคะ นี่คือม่วงมุดพันธุ์นะคะทุกคน นี่จ้ะ เป็นเยอะมาก ลูกใหญ่ด้วยนะคะทุกคน นะคะนี่ นะ เป็นเยอะมากเลย นะคะนี่ ต้นอะไรก็เหมือน ม่วงมุดหมดนะคะ ยกเว้นเขาผสมพันธุ์ไง ยกเว้นเขาผสมพันธุ์ก็ต้องกินสุกอย่างเดียวนะคะแต่อร่อยค่ะ นี่ นะคะนี่ เป็นเยอะมากเลยนี่ค่ะ ต้นเหมือนมะมุดเลย นะ ต้นเหมือนมะมุดบ้านนะคะอันนี้เป็นมะมุดพันธุ์ค่ะ โอ้โหลูกอย่างใหญ่เลยอะ รอกินสุกนะคะนี่ เอาลงแก่ก็ไม่ได้นะจ๊ะลูกเน่านะคะต้องกินสุกอย่างเดียว นะคะนี่ค่ะ เป็นเยอะมากนี่โอ้โห ดู ดูกิ่งดิ กิ่งห้อยเลยอะนะ นี่ นะจ๊ะ กิ่งห้อยเลยเป็นเยอะมาก นะ ต้องรอให้สุกคาต้นนะคะถึงจะเอาลงได้เอาลงตอนแก่ไม่ได้นะคะไม่เหมือนมะม่วงนะ เอาลงตอนแก่นี่ลูกเน่าหมดค่ะทุกคน โอ้โห เยอะมาก มะม่วงมุดพันธุ์นะคะทุกคนลูกใหญ่มากเลยจ้านะคะ นะ นี่เนาะ เขาก็ผสมพันธุ์กันมาเนาะ นี่ดู โอ้โห โอ้โหนี่ ลูกนี้อย่างใหญ่เลยค่ะทุกคน โอ้โห เนื้อเยอะนะคะ เม็ดเม็ด เม็ดบางมากค่ะ มีแต่เนื้อทั้งนั้นเลย กินสุกอย่างเดียวจ้านะคะ ทุกคน นี่คือมะม่วงมุดพันธุ์นะคะ ไม่ใช่ม่วงมุดบ้านนะคะ ผิวก็เกลี้ยงกว่านะคะ ม่วงมุดพันธุ์นะจ๊ะนี่ค่ะ นะคะ เออเราก็นะ เดี๋ยวนี้พันธุ์ใหม่ๆออกมาเยอะแยะนะคะมะม่วงนะคะ ทุกคนก็นี่ละจ้ะเราก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะอย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะคะ ทุกคน เป็นเยอะมาก โอ้โหลูกนี้ดู ดูลูกนี้ ปิดฝ่ามือมิดอ่ะทุกคนดูดิ ดู ลูกใหญ่มากนี่ดู โอ้โห ฝ่ามือแม่มใหญ่แล้วนะมะม่วงใหญ่กว่าฝ่ามือแม่มอีก สุดยอด โอ้โห ฝ่ามือแม่มอะว่าใหญ่แล้วนะ มาเจอมะม่วงลูกนี้ลูกใหญ่กว่าอีกนะคะ ม่วงมุดบ้านนะคะทุกคน นี่ นี่ โอ้โห นะลูกนี้ยังเล็กหน่อยนึง แต่ลูกเมื่อกี้นี่ ดู ดู ฝ่ามือแม่มยังเล็กกว่ามะม่วงอีก โอ้ย นะคะ นี่ ไม่ใหญ่ได้ไงดูดูลูกนี้ ดูลูกนี้ นี่ โอ้ เต็มฝ่ามือเลย โอ้ย ยังใหญ่อะลูกนี้ยังใหญ่ ลูกนี้ก็ใหญ่นะ นี่นี่ลูกนี้ก็ใหญ่ก็ ก็เกือบเต็มฝ่ามือก็ถือว่าเต็มแล้วแหละนะปอดเนื้อเยอะนะคะเนี่ยทุกคน เวลากินสุกนะ แบบเออคุ้มมากเลยอะนะ ลูกมันใหญ่ไงทุกคนเนื้อเยอะด้วยเม็ดก็เล็กนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้านะคะโอ้ยมัวแต่ชม ขอบคุณนะคะ